ลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมเดินทางไกลที่สุดตั้งแต่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเลยครับระยะทางประมาณเจ็ดร้อยสามสิบกิโลไปกลับก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าโลนิดๆเส้นทางที่ผมเดินทางนะจะเป็นเส้นทางไปทางระนองนะฮะเขาบอกว่าเป็นเส้นทางที่มีธรรมชาติสวยงามมากเส้นทางนี้ก็จะไกลกว่าทางสุราษฎร์นิดนึงนะฮะประมาณเกือบร้อยโลแหละ
เดินทางวันแรกก็อ่วมแล้วครับ เปียก
เละสภาพ
เปียกกันหมดอ้อฝนหยุดแล้วได้เวลาตากตากตัวกันแล้ว
คืองี้ครับผมจะเดินทางตั้งแต่ประมาณตีสามครับแล้วก็ฝนมันดันตกผมเลยได้ออกกันตีห้าครับพอออกตีห้าผิดแผนเลยครับกะจะถึงแบบหมดพังงาเข้าระนองประมาณช่วงเช้าๆครับจะได้ไปถึงที่หมายไวๆครับแต่ว่ามันก็มีปัญหาทำให้เราผิดแผนได้ตลอดเวลานะทริปนี้ผมก็ดื้อนะครับคือฝนตกแล้วไม่ยอมใส่เสื้อใส่ที่กันรองเท้าไม่ให้มันเปียกครับดื้อครับก็คิดว่าแบบขี่ไปแล้วมันจะแห้งอะไรเงี้ยคือฝนมันตกหยุดตกหยุดมันไม่แห้งสักทีไงคือน้ำเนี่ยมันอยู่ในรองเท้าผมประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ชั่วโมงครับอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่แนะนำให้ดื้อนะเวลาฝนตกก็คือใส่ใส่อะไรกันให้มันไม่เปียกครับเวลาเดินทางไกลถนนเส้นที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเป็นเส้นพังงาระนองครับก็ข้างทางก็จะเจอฝนบ้างร้อนบ้างสลับกันไปครับแต่ข้างทางก็คือสวยมากเลยนะครับมีภูเขามีต้นไม้อย่างเงี้ยเขียวตลอดทางครับเส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นที่รถน้อยมากครับขี่รถสนุกครับไม่ต้องกลัวแบบว่ามีรถขี่มาเร็วอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ <laughs> ทำไมรถถึงน้อยเราเราไม่รู้ด้วยไงว่าเส้นทางนี้มันทำอะไรบ้างเส้นพังงาระนองตรงนี้นะครับก็ตลอดทางคือมันสวยเห็นภูเขาใช่ไหมครับเนี่ยก็คือเห็นแบบนี้ตลอดทางแต่ว่ามันก็จะมีตรงที่เขาทำถนนนะครับทำเป็นระยะระยะนะก็ไม่ได้ถือว่าเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปคือถ้าเกิดฝนตกนี่ผมว่ามันมองยากมันอันตรายนะระหว่างทางก็จะเจอชาวบ้านที่เขาเลี้ยวแบบนี้ครับไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวอะไรเลยนะก็มันก็ต้องระวังเองนะครับมาพูดถึงรถ NX ห้าร้อย ของผมดีกว่าครับผมอะหนีมาจากสกูตเตอร์นะก็คือสกูตเตอร์มันไปได้ไม่ทุกที่นะสามารถนั่งสบายนะแต่ทีเนี้ยผมก็ต้องอยากไปที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ไม่ได้กลัวแบบไม่อยากให้ใต้ท้องรถมันขูดอะไรเยอะก็เลยมาออก NX ห้าร้อย มาใช้เนี่ยจากที่ใช้มาก็คือตัวรถมันค่อนข้างสูงระดับหนึ่งนะไม่ได้สูงมากเกินไปสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ขี่ได้สบายแล้วครับจากที่ใช้มาก็คือรถไม่มีปัญหาอะไรครับค่อนข้างดีเลยก็ใช้มาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน โลละก็ไม่ได้เสียใจอะไรที่ซื้อมันมานะนี้ผมก็ต้องมาหาแบบช่องโหว่ของรถก็คือแบกของได้น้อยก็เลยต้องซื้อนู่นซื้อนี่มาฟุ่มเฟือยอยู่แต่ถ้าใครสนใจกระเป๋า rhinowalk ของผมนะที่มันเป็นกระเป๋าผ้านะมันไม่มีน้ำหนักเยอะไงก็เลยเอามาใช้กับโช้คเดิมได้ครับแต่ถ้าติดปี๊บก็คือมันน่าจะหนักเกินนะครับถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปผมเลยนะเข้าไปหาดูนะครับตัวรถขนาด ห้าร้อย ซีซี สี่สิบเจ็ด แรงม้าถือว่ามันตอบคำถามให้ผมได้หมดเลยนะว่าไหวไหมก็จากที่ลองทริปนี้คือมันไหวมีแต่คนครับที่จะไม่ไหวครับถังน้ำมันรถคันนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ลิตรนะครับมันเดินทางได้ประมาณ สี่ ร้อยหกสิบ โลเลยนะครับ ถ้าขี่ในอัตรากินน้ำมันที่ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะ โดยประมาณนะที่ผมขี่มา แต่ว่าผมได้รู้ว่ามันเกิน สามสิบ โลลิตร ก็เพราะว่าตอนที่ผมขี่ตอนฝนตกเนี่ยครับ มันอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มันขึ้นไปถึง สามสิบสาม จุดเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายมาด้วย ผมเห็นก็มันถึง ไม่คิดว่ารถจะถึงไง ก็ได้เห็นกับตาก็ว้าวเลยนะ ผมคำนวณเงินในการเดินทางนะประมาณ สองพัน บาทไปกลับนะ สรุปแล้วก็คือขาไปนะครับ ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ บาทที่ผมเติมไปครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ระนองแล้วนะ ชื่อตรงนี้เรียกว่าภูเขาหญ้านะ วิวข้างหลังก็จะเป็นน้ำตกหงาวนะ มันตรงภูเขาหญ้าเนี่ยผมกะจะมาถ่ายรูปให้แบบมีวิวข้างหลังเป็นภูเขาสีเขียวๆอย่างเงี้ย แต่ว่าผิดแผนไปหน่อยมาถึงก็มีเหมือนเขามาจัดงานดนตรีอะครับ ใหญ่มากเลย มีแต่เต็นท์มีอะไรเต็มไปหมดก็เลยไม่ไม่ได้ถ่ายกันเลยครับ เลยก็ต้องเอาวิวที่มันให้มันรู้ว่าเป็นระนองก็คือน้ำตกหงาวนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกัน
สวยชะมัดเลย โคตรสวยเลย เสียงสะท้อนด้วย อ๋อ มันสะท้อนเข้าไมค์เธอ เขาดูเสียงมันสะท้อน <laughs> ตอนนี้อยู่น้ำตกอะไรนะ น้ำตก ปุญญาบาลเออ แต่เราว่าเราไม่เข้า น่าจะไม่มีอะไร เหลืออีกสี่ชั่วโมงในการเดินทางไปเพชรบุรี
สี่ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับ ผมก็ตั้งใจขี่รถอย่างเดียวเลยครับ ฝนตกตัวเปียกสลับแห้งอยู่อย่างเงี้ยครับ ไปตลอดทาง และที่สำคัญเท้าผมเปียกอยู่ตลอดเวลาด้วยนะ เออ ก็คือตั้งใจขี่รถมากครับ
อ๋อ ตอนนี้เราเดินทางมาทั้งหมด กี่กิโลแล้ววะ โอ้ย ภูเก็ต เหรอ ห้าร้อยกว่าโลแล้วมั้ง ห้าร้อยห้าสิบไหม ครั้งแรกรถบรรทุกเยอะมากเลยอะ คือแบบตรงอย่างเดียวตรงเบื่อเลยอะ รถบรรทุกก็โคตรเยอะ นี่ก็พักก่อน พักอีกทีเดียว
เส้นชุมพรประจวบจนถึงเพชรบุรีนะครับ รถบรรทุกเยอะมากๆเลยครับ อันตรายมากเลย แต่ว่าก็ผ่านมาได้ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงเพชรบุรีแล้วนะครับ ก็คือนัดกับพ่อว่าจะมาเจอกันตรงไหนนะ แล้วก็แวะกินอะไรนิดหน่อย ทีนี้ก็เดินทางกลับบ้านกัน เดินทางมาทั้งหมด สิบแปด ชั่วโมงนะ ตั้งแต่ห้าโมง เอ้ย ตีห้าจนถึงห้าทุ่มครับ ก็ค่อนข้างใช้เวลาเลทกับที่คิดเอาไว้ครับ เราจะแบบตอนแรกคิดไว้ว่า สิบ ชั่วโมงเราจะถึงครับ แต่ถ้าเราต้องเจอแดด เจอฝน หลบ หลบบ้าง พักบ้างเนี่ย ไปถึงนู่นก็ประมาณ ห้าทุ่มเลยครับ ก็ปวดตูดกันเต็มที่เลย เราเรียกว่าครั้งแรกที่เดินทางทั้งหมด เจ็ดร้อย โลในวันเดียวครับ การเดินทางไกลขนาดนี้ครับ ทำให้ผมรู้ว่า มันปวดตูดมากครับ มากครับ มากครับ
เอ๊ะ ตื่นเช้ามาไป ไปกินขนมครกแล้วก็ไปไปเขื่อน เขื่อนไหนไม่รู้เหมือนกัน ตามพ่อ
พ่อผมบอกว่า เดี๋ยวก่อนจะไปเขื่อนนะพ่อพาไปกินขนมครกของเพชรบุรีหน่อยก็คือมันมันหวานกว่าปกติอ่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะหวานมากส่วนน้ำชงอะไรเงี้ยเวลาสั่งต้องหวานน้อยเท่านั้นนะ
อ่าตอนนี้เราเจอเส้นทางใหม่ ลงไปถ่ายรูปหน้าเขื่อนได้ไม่ใช่หน้าเขื่อนดิเขาเรียกว่าอะไรอะทางลงเหรอ
คือที่เห็นนี่ก็คือผมพักผมพักไปแล้ววันที่สองครับผมพักไปเลยเต็มวันอันนี้คือวันที่สามนะเพราะตูดระบมกันทั้งคู่เลยนั่งกันเจ็ดร้อยโลหลังจากจบทริปนี้ก็คงต้องขายรถทิ้งแล้วล่ะครับ ล้อเล่นครับล้อเล่น <laughs> อ่าเราต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับเราต้องเปลี่ยนเบาะเจลครับผม
ได้นู่นมันเป็นเส้นลูกเห็นอยู่นั่นทาง
จะไปถึงไหนไปที่ นั่นไหมแคมป์แล้วไหม
ใช่ใช่ใช่ เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำอะไรวะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้อ่านเลยตรงมาเลย
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปพากใส่ทีแล้วกัน
ตั้งใจมามาก
เออ สวยอยู่นะ สงบมากเลยตรงนู้น
ธรรมชาติ
พ่อไปคุยกับ คนตกปลาเนี่ย จะไปดูที่อื่นกันต่อ วันนี้ดื่มด่ำธรรมชาติ
เอ้ย
ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมานะว่าอ่างเก็บน้ำตรงนี้มันชื่ออะไรนะมันชื่อว่าอ่างเก็บน้ำทุ่งขามครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่แรกของประเทศไทยไหมที่ผมดูมานะก็คือชาวบ้านตรงนี้ก็คือใช้อ่างเก็บน้ำตรงนี้ตรงนี้สามารถตั้งแคมป์ได้นะเพราะว่าผมเห็นที่เขามาตกปลาเนี่ยเขาตั้งกางเต็นท์เลยเหมือนมาพักผ่อนตรงนี้เลยครับคนที่มาจากกรุงเทพอะไรเงี้ยก็มาพักผ่อนที่นี่ได้นะผมว่าเอาละครับบ้านที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือบ้านของพ่อกับแม่ผมนะครับที่เขาช่วยกันสร้างครับเออไม่ได้หมายถึงว่าเขาช่วยกันก่ออิฐอะไรนี่นะหมายถึงว่าเขาเก็บเงินแล้วก็สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาอยู่หลังจากที่เขาส่งผมเรียนจนจบนะฮะก็มาสร้างบ้านอยู่ที่เพชรบุรีมาอยู่กันแบบสบายๆแต่ก็เหมือนจะไม่สบายนะเพราะว่าต้องมาทำสวนทั้งหมดเลยปลูกกล้วยปลูกมันอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆเลยครับพ่อผมบอกว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อตัวผมแล้วก็พี่ชายผมเนี่ยก็ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ก็คือไหนๆก็ได้ทำสิ่งที่ชอบแล้วพ่อผมชอบทำสวนก็ทำสวนไปเลยปลูกนู่นปลูกนี่อยู่แบบสบายๆผมก็ขี่รถขึ้นมาหาแม่ผมก็บอกว่า ทำไมไม่เอารถยนต์ขึ้นมาล่ะลูก อืม ขี่นั่งสบายกว่าเยอะเลย ก็ ก็คนที่อยู่กับแม่ข้างๆแม่นะครับ ทำให้ผมชอบรถมอเตอร์ไซค์มาทุกวันเนี้ย อืม ให้ผมออกทริปนั่งรถไปเล่นน้ำตกนี่ทีเดียวครับ ติดใจครับ ชอบแบบตั้งแต่วันนั้นก็ชอบรถมอเตอร์ไซค์มาเลยครับ พื้นที่ตรงบ้านนี่มันมีพื้นที่อยู่ อยากจะทำเป็น bike post เอาไว้ให้คนที่เดินทางผ่านมานี้ด้วยมอเตอร์ไซค์นะ ไว้ให้เป็นที่อุ่นใจของเขาอาจจะมีแบบ เขาอาจจะหาที่นอนไม่ได้เงี้ย ติดต่อมาเงี้ย เราก็เปิดไว้ให้นอนได้นะ เอาละคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นบันทึกการเดินทางของผมที่ขี่ขึ้นมาหาพ่อกับแม่นะ เป็นการเดินทางครั้งแรกที่ไกลที่สุดตั้งแต่เคยขับรถมอเตอร์ไซค์มาเลย ก็ถือว่าคลิปนี้เป็น อี พี แรกเลยครับสำหรับการเดินทางไกลที่จะมาอีกในอนาคต ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนบ้าง แต่ว่าการที่ผมเดินทางมาวันนี้ไกลขนาดนี้ทำให้ผมรู้ว่าเมื่อยตูดเดี๋ยวก็หายครับ เราจะออกเดินทางที่อื่นที่ต่อไปจะไปไหนก็ไม่มีอะไรพูดครับ เป็นคลิปแรกก็ฝากติดตามกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับ ไปหาตังค์เอาไว้ไปเที่ยวใหม่ สวัสดีครับ
Road stretch out before us, the wind becomes our guide. Memories in the making, feelings we won't hide. Ruddy skies clear away, smiling through each day. Stars in our eyes, moonlight never lies. We're gonna ride to the moon. Nowhere else will be soon. Just you and me, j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 ust you and me.